Ja, Gegenspur.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้มาเอาของบ้านเพื่อน
Heute fahren wir hinten rum.
แล้วพอดีเมื่อคืน
Scheißegal.
หิมะคงตก หิมะคงตก หมอกเยอะมากนะอ๋อนู่นเห็นหิมะไกลๆ
Ja, mal sehen.
นู่นเห็นหิมะ
Ob's frei ist.
เห็นหิมะไกลๆเอาไม่นี่ไง ที่เห็นอยู่ไกลๆนู่นประเทศออสเตรียนะจ๊ะน่ะหิมะตกฝั่งนู้น แต่ฝั่งเยอรมันไม่ตก <laughs> จะให้ดูหิมะหิมะตกแล้วแต่เห็นไม่ชัด
Ach, scheiße.
เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีหนึ่ง
Oh, wahrscheinlich Fehler.
พอดีฝากเพื่อนซื้อของที่มิวเชียน อากาศที่นี่ หนาวเย็น ฟินการ์ดได้การ์ด
3 Grad.
แค่3 องศาแต่นู่น
Oh, jetzt wird's warm.
ประเทศออสเตรีย หิมะตกเมื่อคืนนี้พอเมื่อวานไม่เห็นพอเมื่อวานก็ออกไปข้างนอกก็ไม่เห็นมี แต่คงตกเมื่อคืนนี้แหละ เห็นขาวๆนู่นนั่นหิมะนะคะ
Wie scheint kommen wir jetzt ohne.
ไม่ใช่เมฆแต่ตรงเนี้ยเป็นเมฆรถติด <laughs> รถติดยาวเลยที่นี่ไม่รู้ว่าครั้งหน้ามันมีอุบัติเหตุหรือเปล่าที่นี่น่ะ ถ้าไม่มีอุบัติเหตุกับก่อสร้าง ถ้ามีอุบัติเหตุกับก่อสร้างนะรถจะติดยาว ให้ดูค่ะ ให้ดูค่ะ นู่นนู่นนู่นหิมะตกแล้วเดี๋ยวพวกเพื่อนๆที่อยู่ออสเตรียก็คงจะถ่ายหรอกว่าหิมะตก <laughs> แรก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 เพราะว่าปีนี้จะหนาวกว่าทุกปี นู่นไง นู่น หิมะตกแล้วประเทศออสเตรียอยู่ใกล้ๆแค่นี้ ฝั่งนี้ไม่ตกไปตกฝั่งนู้นโอเคนะ
Ah, scheint frei zu sein. Gut.
โอเค.
War's das.